ดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับยายอ้วนคือเก่า ในช่วงใกล้เที่ยง เบิ่งสภาพแบบหน้าสดมาก เพราะว่าฮ้อน แต่งหน้าบ่ได้มันเปื่อย มื้อนี้เฮามีแนวกิน มาพาพี่น้องมากินนี่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ผักก็บ่มี บ่ได้ลงห้วยมื้อนี้ ก็มีหมูยอ แล้วก็แตง ใส่กระชายนิดหน่อยเนาะจ้ะ ของหวานล้างปากมีมะม่วง อาทู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาต่อ แล้วก็มีซูชิ ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่บ่ได้กิน ลืม มีขนมกุ๊บกิ๊บ แล้วก็มีหมูหยอง เอามากินใส่กับอันนี้ เป็นแบบสัมโปะสัมปุยไปโลดเนาะ อากาศนี่คือฮ้อนคักแท้พี่น้องจ๋า ใส่เข้าไปเลย เปิดพัดลมอยู่ทางข้างนี่ล่ะ มันฮ้อนแฮง เอาออกไปก่อนเนาะ หมากม่วงเนาะ มากินกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิซิมอันนี้ให้เบิ่งก่อน ซูชิ แป๊บหนึ่ง มันบ่มีวาซาบิ ครับ น้ำ ยับอีกก่อน บ่เห็น หาในห้องก่อนเด้อ หมู่เจ้าว่าน้ำมันสิเหี่ยบ่ เอา อ่ะ บ่เหี่ย หมูหยอง อื้อหือ บ่ผัก แซ่บแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะ บ้านนอกเฮาน่ะกินหยังก็แซ่บ กินหยังก็ได้ กินแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย คันสิกินแบบแซ่บๆ มันก็บ่มีดอก เพราะว่าบ้านนอกเฮาก็กินส่ำนี้ล่ะ เงินทองมันก็หายาก มีคนมาแอบเบิ่ง อยู่บ้านคือเก่า ฮ้อน ยาก เห็นบ่ เห็นหน่อยหนึ่งก็เอาเนาะ จักเสียงลูกผู้ใดไห้ ได้ยินบ่ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัย อยู่ในบ้าน เปิดหน้าต่างออกเบิดซุบ้าน ลมดีอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนคือเก่า เพราะว่าลมฮ้อนๆ หั่นล่ะมันแดดแฮง จักลูกผู้ใดไห้ <laughs> ฮ้อน แซ่บหลาย น้ำลายฟง มันแดดแฮงแล้ว หน้าดำเบิด มื้อนี้สิบ่กินโดนดอกมื้อนี้ เสียงรบกวนมันหลายๆ ก็เลยขาลูก ขาลูกขาเต้ากิน สวยที่ไหนบุ อิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะบ่ได้กินมะม่วง เดี๋ยวปอกมะม่วงแป๊บนึง มา มะม่วงอาทู ใหญ่บ่หมู่เจ้าว่า เอา เดี๋ยวสิปาดสู่เบิ่ง เอาเลยเด้ เอาเลยเด้ เอา อ้า พู้นนะ ปาด งามบ่พี่น้อง ปาด ฮ่าฮ่าฮ่า กินให้เบิ่งพร้อม ชึบ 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 นี่ การกินมะม่วงต้องกินแบบนี้ กินเลยเด้ หอม หวาน มีเสียงรถพร้อมบัดนี้ ขนาดว่าบ้านอยู่ในซอยเด้นี่ ตอนบักใหญ่ เบิด ก็ต้องละ ปลาหวาน มื้อนี้ภาษาอีสานวันละคำเสนอคำว่า เดี๋ยวคิดก่อน <laughs> คำว่าหยังอีกเนาะ ภาษาเจ้าของคิดบ่ออก โอ้ย แม่นมันปึกเด้อพี่น้องเด้อ คำว่า มีแฮง มีแฮง ภาษากลางก็สิหมายความว่า มีพลัง มีพลังเยอะ มีแฮง มีพลังเยอะเนาะ คือซั่วสิออก ทำไมไม่ปึกเนาะ คุยไปแล้ว พอแล้ว 10 นาทีแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย เบิ่งมือ <laughs>